น้ากบตั้งชื่อหมายนี้ว่า ประตูน้ำริมตลิ่งคาเฟ่นะครับ
ในที่สุดก็เอาจนได้ครับเป็นกระสูบริมลิ่งนะครับ
โอ้โหโดนครับโดนครับโดนจนได้โอ้โหสุดยอดครับโอ้โหได้ปลาแล้วครับได้ปลาแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้ยังอยู่ มาลองที่หมายแห่งใหม่นะครับเป็นประตูระบายน้ำนะครับ ประตูระบายน้ำที่อำเภอบางปะหันนะครับเป็นประตูระบายน้ำของแม่น้ำลพบุรีนะครับก็ น้ากบมาเจอหมายนี้โดยบังเอิญนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับวันนี้น้ากบมาลองที่หมายแห่งใหม่นะครับเป็นประตูระบายน้ำนะครับ ประตูระบายน้ำที่อำเภอบางปะหันนะครับเป็นประตูระบายน้ำของแม่น้ำลพบุรีนะครับก็ น้ากบมาเจอหมายนี้โดยบังเอิญนะครับไม่ได้ดูจาก Google Map นะครับก็วันนั้น เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมากินอาหารที่ร้านริมตลิ่งคาเฟ่นะครับอยู่บริเวณนู้นนะครับ ก็นั่งมองหมายนะครับกินข้าวไปด้วยนั่งมองหมายไปด้วยนะครับหมายค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็นประตูระบายน้ำนะครับช่วงนี้เป็นน้ำไหลขึ้นด้วยนะครับแล้วก็น้ำไหลแรงด้วยนะครับก็ เลยมาลองตี ปลากระสูบดูนะครับ เผื่อจะเจอปลากระสูบบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มทดลองตีกันเลยนะครับก็มาหมายนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองตีโดยใช้เหยื่อกระดี่เหล็กก่อนนะครับ ก็ หมายนี้หมายสวยเลยนะแต่ว่า ปัญหาคือ บริเวณเขื่อน หน้าประตูระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างชันนะครับไม่สามารถลงไปตีด้านหน้าได้นะครับถ้ามีเรือลง ก็จะสุดยอดเลยนะครับ ก็บังเอิญวันนี้ไม่ได้บรรทุกเรือมานะครับก็ต้องตีบนบกบนฝั่งนะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองตีด้วยเหยื่อกระดี่เหล็กก่อนนะครับลองเจิกดู เผื่อจะฟลุกเจอปลานะครับก็ตอนนี้ยังไม่เห็นกระสูบขึ้นกัดเหยื่อเลยนะครับ ก็ จะเห็นแต่ปลา น่าจะเป็นปลาชะโดนะครับ ขึ้น หน้าประตูระบายน้ำนี้นะครับก็เพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวจะลองตีดูเลยแล้วกันนะครับ โอเคโดยใช้กระดี่เหล็กก่อนเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวเราจะไปลองตีด้านนู้นกันบ้างนะครับ น่าจะตีได้ทั้งสองฝั่งนะครับก็ จะเซอร์เวย์ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้จะรกไปนิดนึงนะครับริมตลิ่ง โอ้ด้านนี้ลงยากครับผม ด้านนี้ค่อนข้างจะเป็นป่าแล้วก็ค่อนข้างจะรกด้วยนะครับแล้วก็ทางชันมากเลย จะตีด้านนู้นสะดวกกว่าครับผม ลงได้นะครับแต่ว่าชันมากนะครับนี่นะฮะต้องยืนบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหมายที่สวยนะครับแต่ว่า จะตียากนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะลองลงดู นะครับว่าฝั่งนี้ตีได้หรือไม่นะครับ โอ้ตีได้นะครับแต่ว่าลำบากนิดนึงนะ นี่ถ้ามีเรือลงนะครับแจ๋วเลย นี่ครับ สูงมากนะครับ โอเคไปตีด้านเดิมดีกว่าครับผม มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูระบายน้ำ อยู่เยื้องกับวัดนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับก็เป็นคอคอดนะครับ ตรงบริเวณนู้นคือทิศใต้นะครับของแม่น้ำลพบุรีนะครับตอนนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับน้ำมันก็จะไหลขึ้นทางทิศเหนือนะครับ การตีจะตีฝั่งนี้ไม่ได้นะครับต้องตีฝั่งนู้นเท่านั้นนะครับ ดูด้านฝั่งนี้บ้างครับ ผักตบชวาเยอะเลยนะฮะ ด้านฝั่งนี้ก็ตกได้นะครับแต่ว่าน้ำมันนิ่งน้ำมันไหลขึ้นนะครับก็ต้องไปตก ถ้าใครจะตีปลอมต้องไปตีฝั่งนู้นเท่านั้นนะครับตอนนี้ ครับสรุปผลการมาทดลองตีปลากระสูบนะครับที่หมายประตูระบายน้ำแม่น้ำลพบุรีนะครับ นกบตั้งชื่อหมายนี้ว่า ประตูน้ำริมตลิ่งคาเฟ่นะครับก็อยู่ใกล้กับร้านริมตลิ่งคาเฟ่นะครับก็วันนี้มาทดลองตี คร่าวๆนะครับไปประมาณ30ไม้นะครับโดยใช้เหยื่อ ปักดำตื้นนะครับปักดำตื้นไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เหยื่อกระดีเหล็กนะครับค่อนข้าง ถือว่าเหมาะสมมากกับหมายนี้นะครับเจิกได้นะครับ น่าจะมีลุ้นพวกปลาแดงปลา ที่อยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วก็ส่วนการใช้เหยื่อดำลึกก็ทำได้นะครับก็ตอนนี้ใช้เหยื่อดำลึกนะครับถ้าวันนี้เจอกระสูบก็คงจะได้ตัวนะครับแต่วันนี้ไม่มีกระสูบขึ้นกัดเหยื่อเลยนะครับ ส่วนปลาที่เห็นขึ้นนะครับตอนนี้คือเห็นปลาชะโดนะครับเป็นชะโดป๊อกๆนะครับ ส่วนปลากระสูบยังไม่มีเลยนะครับก็ ช่วงนี้ปลากระสูบไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็ มาลองตีเล่นๆนะครับเผื่อฟุกโดนนะครับ ก็แต่เป็นหมายที่ตีค่อนข้างยากนะครับก็ถ้าตี จะให้ได้ผลก็คงต้องเอาเรือมาลงนะครับมาตีบริเวณหน้าประตูระบายน้ำด้านนู้นนะครับ ตรงนี้น้ำแรงเป็นน้ำวนด้วยนะครับ ก็ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆหากต้องการความท้าทายในหมายใหม่ๆนะครับก็น้ากบวันนี้มา ที่หมายใหม่นะครับหมายประตูน้ำริมตลิ่งคาเฟ่นะครับแม่น้ำลพบุรีนะครับก็สามารถมาทดลองตีปลากระสูบหรือตีปลา ล่าเหยื่อต่างๆได้เลยนะครับ ได้ปลาแล้วครับได้ปลาแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้แต่หลุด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 หรือเปล่ายังอยู่อยู่อยู่ ยังอยู่อยู่ อยู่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  ปลาแดงปลาแดง โอ้โหปลาแดงตัวนิดเดียว อุ้ยปลาอะไรปลาเทโพ ปลาสังกวาด โอ้โห สังกวาดครับกินเหยื่อ นี่ครับเจิก ได้สังกวาดหนึ่งตัวแล้วนะครับ โอ้โห ได้เฉยเลยครับสังกวาดกิน เหยื่อไวเบชั่น จูเนียร์คิงฟ็อก โอเค ถือว่าได้นะครับวันนี้ โอ้โหโดนครับโดนครับโดนจนได้ โอ้โหสุดยอดครับโอ้โหเกือบแพ้วแล้วเอาจนได้ครับริมตลิ่งก่อนกลับ โอ้โห โดนจนได้ครับไอเหลืองอีกแล้วครับเหลืองพิฆาต โอ้โหเอาจนได้ครับกระสูบริมตลิ่ง หมายตอม่อสะพานวัดกษัตริย์ตาครับเอาจนได้ครับ โอ้โหก่อนกลับ นี่ครับผม โอ้โห โอ้มาตีเล่นๆนะครับโดนจนได้นะครับไซส์ประมาณครึ่งกิโลกรัม เอาจนได้ครับผม gripper เอาจนได้ครับนี่ โอ้โห ครึ่งกิโล นี่ครับครึ่งกิโลเอาจนได้ครับ โอ้โห จะกลับอยู่แล้วเชียวนะครับได้จนได้ครับผมกระสูบตัวที่35แล้วนะฮะ มาได้ที่หมายตอม่อสะพานวัดกษัตริย์ตานะครับผม นี่ได้ตรงนี้นี่เอง
ในที่สุดก็เอาจนได้นะครับเป็นกระสูบริมหลิ่งนะครับเป็นกระสูบไซส์ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับก็ได้ที่ตอม่อสะพานข้ามไปวัดกษัตริย์ตานะครับ ก็ จุดที่ได้ครับก็คือข้างกำแพงนี่เองนะครับตีตรงกลางแม่น้ำวันนี้ไม่กินเลยนะครับวันนี้ได้แค่ เจิกได้ปลาสังวาสเป็นหนึ่งตัวแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ใช้เหยื่อ ตัวสีเหลือง ที่คาดอีกแล้วนะครับตัวสีเหลืองลายเสือนะครับ ได้กระสูบจนได้นะครับไซส์ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับผมสุดยอดครับ โอเคครับกระสูบตัวนี้ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับวันนี้ไม่ได้เอาปลานะครับ ก็คาดว่าตัวนี้ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับหนึ่งตัว โดนแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้โหปลาแปบยักษ์ โอ้ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่จริงๆเลยครับนี่ ปลาแปบ โอ้นี่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยตกได้นะครับนี่ แปบใหญ่นะครับนี่ โอ้โหใหญ่มาก และนี่คือปลาแปบควายนะครับไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นแปบควายที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับนี่น่าจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยได้มานะครับ ได้จากหน้าท่อระบายน้ำตรงนี้นะครับ วันนี้น้ำไหลแรงนะครับปลาแปบเข้านะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมสวยงามครับ
แปบตัวนี้ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับไม่ได้เอานะครับไปแล้วนะครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย